พระอริยสงฆ์รูปที่26หลวงปู่ล่าเขมปัตโตวัดผู้เจ้าก้อตำบลหนองสูงใต้อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารพระเดชพระคุณหลวงปู่ล่าเขมปัตโตพระอริยเจ้าผู้เป็นดั่งผ้าเช็ดเท้าของท่านพระจารย์มั่นภูริทัตโตนับได้ว่าท่านเป็นสิทธิ์รุ่นสุดท้ายของท่านพระจารย์มั่นที่สําคัญยิ่งรูปหนึ่งท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ถวายการอุปถัมภ์ ท่านพระจารย์มั่นอย่างใกล้ชิดจนกระทั่งนิพพานต่อจากนั้นท่านได้ติดตามพระหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนออกทุดงไปในที่หลายแห่งท่านเกิดเมื่อวันจันทร์ที่19กุมภาพันธ์พุทธศักราช2454ณบ้านกุศะตำบลกุศะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเป็นบุตรของนายคูลและนางแพงสเสวตวงศเมื่ออายุได้18ปีได้บรรพชาเป็นสามนเณร นวัดบัวบานบ้านกุศะตำบลกุศะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีปีพุทธศักราช2473ท่านได้อุปสมบทเป็นพระมหานิกายบวชได้ไม่นานนักท่านก็ได้ลาสิกขาปีพุทธศักราช2486อายุได้32ปีท่านได้อุปสมบทเป็นพระมหานิกายอีกครั้งหนึ่งต่อมาได้ยติเป็นพระฝ่ายธรรมยุทธในวันที่15กุมภาพันธ์ พุทธศักราช2488ณวัดโพธิสมพรอเ,พอเอเภมืองจัังวหดอุดรธานีโดยมีพระธรรมเจดีจูมพันธุโลเป็นพระอุปชาพระครูธรรมทรเป็นพระกรรมวาจาจารย์ในปีพุทธศักราช2489ท่านได้เข้าไปฝากตัวเป็นศิษย์ท่านพระจารย์มั่นภูริทัตโตที่วัดบ้านหนองผือตำบลนาใน,านาอนเภอพันานานิคมจังังหวดสกลนครเบื้องต้น ท่านพระจารย์มั่นได้ให้โอวาาธรรมสั้นๆว่ากรรมฐาน40ห้องเป็นน้องอานาปานสติอาณาปานสติเป็นยอดมงกุฎของกรรมฐานทั้งหลายปีพุทธศักราช2500เป็นต้นมาท่านได้อยู่จำพรรษาที่วัดผูเจ้าก้ออำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารท่านได้ละสังขารเข้าสู่แดนอนุป,ปาที่เสสนิพ,พานในวันที่19มกราคม พุทธศักราช2539สิริอายุรวมได้84ปี11เดือน50พรรษา